เอ้ยลูก
ขวบกับ2 เดือนแล้ว แล้วมันน้องเห็นไหมน้องอะน้องว่าพี่ไม่รู้
พี่ค่ะพี่คนนี้ขวบกับ4 เดือน
อ๋อนั่นขวบ2 เดือน
อย่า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  อย่าดิ้นอย่าดิ้นน้ำลูกน้ำ
กลัว
ว่ายมาเอาว่ายมาว่ายมา ว่ายมาว่ายมา
หัดได้มาติ
ย่า ย่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาย่าเร็วมาย่าเร็วว้าว
โอ้นู่นนู่นนู่น
โอ้ย ดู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  พี่เก่งกว่าโอ้ ทำเร็วทำเร็วทำเร็ว ทำมั่งทำมั่งเลยลูกทำมั่งเร็ว
ดีนะไม่กลัวเลยอะค่ะดีจังเลยบางคนกลัวนะ
ไม่เคยกลัวเลย
เด็กปีนี้ไม่กลัวอะไร เล่นน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปลากลับแล้ว อยู่ใต้นะคะ
นี่กันอยู่กลางตลาด ใต้อยู่นราธิวาส
โอ้โหเราอยู่สตูล
สวัสดีค่ะ
เพิ่งไปเที่ยวสวนหยางกันมา
เยอะ
เนี่ยมาหลายวันแล้วถ้าพรุ่งนี้ก็กลับแล้วไอ้มา หาพ่อหาแม่มัน2-3 วัน
อย่าบอกนะว่าจะไปฝั่งนู้นอีก
ดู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 พี่ดูพี่ยิ้มนะดูดูดูเย็น
ปุ๋ยบ้าลง
ไปมาแล้วไปเลยกระโดดเลยจ้ารับ
ดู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 โอ้ดูดูเขาถีบน้ำอีกดูเดี๋ยว
ถีบสิลูกถีบสิถีบถีบถีบ
มา
ดูพี่ด้วยดูพี่ด้วย
พูดได้ยังคะ
ยังเรียกพ่อแต่ว่ายายย่าทุกคนเรียก
ใช่ อันนี้ก็เรียกย่า
อันนี้ก็ย่าย่าย่า
แต่คนนี้จะเรียกยายก่อนยายยาย
นี่ก็ย่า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 
แม่แม่หยุดถ่ายเลย
ปล่อยเลย